สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นนกหลิ่วตันตัวเมียนะครับ เสียงใหญ่นะครับ เอาเข้ากรงเพาะไว้แต่ยังไม่ได้ลูกนะครับ เป็นหลิ่วตันลูกผสมนะครับ ถ้าใดสนใจอยากได้ไปทำแม่นกหรือไปทำพันธุ์ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ